เรื่องที่หลายคนเข้าใจผิด เหล็กชุบซิงค์ GI ไม่ใช่เหล็กชุบกัลวาไนซ์จุ่มร้อน โดยเฉพาะเหล็กกล่องชุบที่ขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยที่เกือบทั้งหมดเป็นการชุบซิงค์ GI เฉยๆ แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง เหล็กชุบซิงค์ GI หรือเรียกเต็มๆว่าการชุบ pre-zinc คือการเคลือบด้วยการพ่นสังกะสีลงบนม้วนคอยแผ่นเหล็กอย่างต่อเนื่อง ก่อนนำแผ่นเหล็กที่เคลือบซิงค์แล้วนั้นเนี่ยมาขึ้นเป็นรูปเหล็กกล่องเหล็กท่อกลมและอื่นๆ ผิวเคลือบเนี่ยจะเงาเนียนสวยงาม แต่ชั้นเคลือบสังกะสีจะค่อนข้างบาง ไม่เหมาะกับงานที่ต้องโดนแดดโดนฝนโดยตรง เพราะชั้นเคลือบจะหลุดและขึ้นสนิมได้ภายในเวลา 2-3 ปีเท่านั้น ส่วนเหล็กชุบกัลวาไนซ์จุ่มร้อน HDG หรือ Hot Dip Galvanized เป็นการนำเหล็กรูปพรรณที่ขึ้นรูปเสร็จแล้วทั้งเส้น ไปลงอ่างสังกะสีเหลวร้อนทำให้เคลือบได้ทั่วถึงทุกอณูของพื้นผิวเหล็กนั้น และชั้นเคลือบจะหนามาก ชิ้นงานอาจจะไม่สวยเนียน และมีลายดอกสังกะสีขึ้นเป็นจ้ำๆบนพื้นผิวเคลือบเป็นเรื่องปกติ แต่มันเหมาะกับงานกลางแจ้ง เช่นทำเสาป้าย โครงสร้างสะพาน เหล็กจะมีความทนทานนานหลายสิบปีไม่มีสนิมแน่นอน ที่สำคัญเลยคือเหล็กชุบกัลวาไนซ์จุ่มร้อนเนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่าเหล็กชุบซิงค์ธรรมดาอย่างมาก เพื่อความคุ้มค่าและปลอดภัยโปรดเลือกใช้เหล็กชุบอย่างเหมาะสม และเลือกร้านเหล็กที่ให้ข้อมูลอย่างถูกต้อง ร้านเหล็กมาบุญยงยินดีให้ข้อมูลสินค้าเหล็กสแตนเลสเมทัลชีทและงานเหล็กอื่นๆ